สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องไข่มุกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพ่อกันนะคะ นี่ค่ะพ่อเก็บผักบุ้งอยู่ หนูไปไม่ได้เพราะร้อนนะคะ หนูก็เลยถ่ายตรงนี้ค่ะ นี่ พ่อหนูสลับกล้องให้มัน ตอนที่มันถ่ายไม่ได้อะหนูก็เลยหยุดแล้วสลับกล้องอะ
ได้หยุดแล้วสลับกล้องเดี๋ยวพ่อตัดต่อให้ เอาหมวกไหมอ่ะหมวก
ค่ะ
หนูก็เดิน
พ่อหนูบอกว่า
พาได้
ให้หมวกค่ะเพราะว่ามันร้อน
เออหนูก็ไปถ่ายพาท่านผู้ชมไปดู
ค่ะ มี ต้นทุเรียนด้วยนะคะแล้วก็ต้นกล้วยด้วย แล้วก็ ผักบุ้งนะคะ มาพาไปดูพ่อกันค่ะ มา พ่อทำอะไรอยู่คะ
เก็บผักค่ะ ผักบุ้งค่ะ
ค่ะ พ่อหนูเก็บผักบุ้งอยู่นะคะ
ค่ะเก็บผักบุ้งค่ะ สวนน้องไข่มุกมีอะไรบ้างพาท่านผู้ชมไปดูดิ
ผักบุ้งเต็มเลย ค่ะ มีเรือด้วยนะคะ นี่ข้อไก่พังแล้วค่ะหนูมีไก่ตอนนั้นเลี้ยงวัวนะคะแต่วัวขายไปหมดแล้วค่ะนี่มีสระน้ำด้วยอยู่ข้างในนั้นเดี๋ยวหนูพาไปดูค่ะ หนูไม่กล้าเปิดหน้าตัวเองเลยค่ะมันแบบใส่หมวกอยู่นะคะนี่ค่ะปู่ล็อกประตูนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นมะเขือนะคะมีผึ้งด้วยนะคะ อันนั้นต้นดอกอัญชันน้ำ ค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรแค่มั่วๆไปค่ะ มาดูกันมาดูคลิปที่หนูถ่ายกัน ทุเรียนกันนะคะ เมื่อกี้หนูหยุดพักดูนะคะแล้วพ่อบอกว่าให้ถ่ายนานๆนี่ค่ะ ต้นทุเรียน นี่ค่ะสูงกว่าหนูอีกค่ะ เดี๋ยวค่ะถ้าหนูถอดเสื้อผ้าหนูจะสูงนะคะ แล้วนี่ค่ะ พ่อนี้ต้นอะไรอะ
ไหน
เนี่ย
ทุเรียนกับตะขบ
ทุเรียนกับตะขบนะคะ ใส่หมวกไม่ อันนั้นต้นยางพารานะคะอันนี้ห้างค่ะพาไปดูกัน เฮ้ย ใส่หมวกแล้วก็เก็บกันอันนี้หนามนะคะเคยเล่นตอนเด็กไหมคะทำแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยต้นเนี่ย ไม่ใช่นะ <laughs> ต้นนี้หรือเปล่า โอ้ก็ไม่ใช่ ต้นนี้ใช่นะคะ นี่หุบเลย แล้วเนี่ยค่ะ หนูทิ้งไม่เป็นที่ <laughs> เพราะมันเป็นป่าไงค่ะอันนี้ที่ปิ้ง อะไรไม่รู้อันนี้กองฟางค่ะ อันนี้ที่สวนรถแดงค่ะ อันนี้ที่อาบน้ำวัวนะคะพาไปดูต้นพริกกันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะต้นพริก
อันนี้ต้นอะไรคะ
อะไร
ต้นอะไรคะ
อะโวคาโดเหรอ
ใช่ ต้นอะโวคาโด
ต้นอะโวคาโดแล้ว ต้น
ปลูกยังไม่ถึงปีนะคะ
กล้วย ใช่ค่ะยังไม่ถึงปีอันนี้ต้นกล้วยยังไม่สุกเลยค่ะ
มีต้นกล้วย
นี่เรือค่ะ
ดูต้นอะโวคาโดสูงมากเลยท่วมหัวพ่อเลย
ใช่ค่ะอันนี้แหน่แดงนะคะแหน่แดง งั้นพบกันแต่เพียงเท่านี้น้องไข่มุกขอ ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย